สวัสดีครับ ก็จะมาอัปเดตสถานการณ์ สะพานชั่วคราว ริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาฝั่งหน้าวัดตลาดเหนือ นอกขนบกั้นน้ำที่ ท่านนายกณรงค์เวชลาภวิไลท่านได้สร้างให้ ก็มีความสวยงามในระดับที่ พอใจครับแข็งแรงทนทาน วันนี้เช้าๆอากาศแจ่มใส วิถีชีวิตของคนริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาที่ต้องเดินลุยน้ำท่านก็เลยมาสร้างให้แล้ว ปริมาณน้ำก็ประมาณนี้ครับยังมีความทรงตัวอยู่ กำลังจะเริ่มกำลังจะขึ้นช่วงเช้าๆก็สะพานจะพาเดิน <coughs> พาดูสะพานนะครับ ดูระดับน้ำดูสะพาน สวยงามไหมครับ ผมว่าสวยงามนะ สะพาน หลังคา ความสูงระดับน้ำ ก็ยังไม่เท่าไหร่ ตอนนี้น้ำกำลังลงแต่กำลังจะเริ่มเพิ่มขึ้น สะพานข้ามเข้าบ้านแต่ละหลัง ที่ท่านนายกมาทำไว้ให้ สวยงามครับนี่ก็เป็นที่อยู่ของเพื่อนรักสี่ขาสี่เท้า เดินป้วนเปี้ยนเนี่ยไม่ไปไหน เดี๋ยวตกน้ำทั้งคนทั้งหมาแต่ตอนเนี้ย นะครับทางเข้าบ้านผมก็จะประมาณนี้ นี่ครับระดับน้ำ ปริมาณน้ำ ก็ถือว่ายังไม่ถึงปี54นะแต่ต้องลุ้นกันไปต่อเรื่อยๆครับ ความแข็งแรง ของสะพาน นี่ครับ สวยงามตามระดับ ความสวยความแน่นหนา ให้ผ่านครับให้5ดาว ชีวิตคนริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยา ก็ประมาณนี้ครับ นี่ครับ นี่ครับ คนหนีน้ำ คนบ้านน้ำท่วม ริมฝั่งเจ้าพระยาก็จะประมาณนี้ <laughs> ดูบรรยากาศนะครับ บรรยากาศน้ำท่วม <laughs> ในรอบปี10 ปีจาก54ไปถึง64ก็เพิ่งจะได้สัมผัสกับบรรยากาศน้ำท่วมแบบเก่าๆกลับมาอีกครั้งบรรยากาศเช้าๆสวยๆ ตามวิถีชุมชนชาวบางขะแยง นี่แหละครับประมาณนี้ ถ้าใครอยากมาเดินเซลฟี่ถ่ายรูปแม่น้ำเจ้าพระยา สวยๆก็มาได้นะครับ ไม่ต้องกลัว ชุมชนนี้ก็ใจดี นะครับ ฝั่งข้างนอกโน้นเป็นแม่น้ำเจ้าพระยา ตอนวันหลังเดี๋ยวจะ เข้าไปอัปเดตสถานการณ์ดูแม่น้ำเจ้าพระยาให้วันนี้ จะขอตัวไปทำงานก่อน เพราะ ใกล้เวลาที่จะเข้าไป ทำงานแล้ว ก็มีประมาณนี้ครับ ขอบคุณมากนะครับที่เข้ามารับชมและติดตาม ขอบคุณมากๆครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ